เพื่อนๆครับมาดูในเคสนี้นะครับ เห็นในการสร้างรายได้ไหมครับ คือมันเป็นแดงติดแดงนั่นแหละ แต่มีการแจ้งเตือน แต่ไม่ได้แปลว่าเราไม่สามารถสร้างรายได้ได้ แต่กดเข้าไปแล้วเห็นไหมครับ คือโดนจำกัดการสร้างรายได้ คือ เห็นตรงสีฟ้าไหมครับ เรากดที่เข้าไปตรงประเด็นที่มีปัญหาตรงสีฟ้า บางอย่างของเพื่อนจะขึ้นมาเป็นคลิปนะครับ หรือเป็นภาพต่างๆที่มีการละเมิดเราก็ไปลบออกมันถึงจะหายนะครับ แต่กดเข้าไปแล้วเครื่องมือของเราปกติ มีโฆษณาเข้าปกติ นั่นมันแปลว่าอะไรแล้วฉันต้องควรทำยังไง บางคนกดไปแล้วคือปุ๊บมีการแจ้งเตือน สัญลักษณ์นั่นก็คือติดแดงไว้ก่อน ไม่ได้แปลว่าว่าเราไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะ แต่เพียงแต่บอกว่าคลิปของเธอภาพของเธอทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏที่มีการแจ้งเตือนแสดงว่าคลิปของเราไม่เข้าเกณฑ์ ภาพของเราไม่เข้าเกณฑ์ แสดงว่าไม่สามารถสร้างรายได้ได้ เราต้องกลับไปลบในคลิปที่ล่าสุดภาพที่ล่าสุดของเรา ระบบจะไม่แจ้งเตือนว่าคลิปไหนผิดภาพไหนผิด คือเขาจะเหมารวมให้เราเข้าไปไล่ดูทีละคลิป ฉะนั้นแล้วผมเลยบอกเพื่อนๆเสมอว่าก่อนที่เราลงเนี่ยเราต้องตรวจเช็คให้ดี พอลงเสร็จแล้วทุกห้านาทีหรือสิบนาทีเราต้องรู้แล้วว่าคลิปที่เราลงภาพที่เราลงนั้นทุกอย่างนะครับมันสมบูรณ์แบบไหมว่ามีโฆษณาเข้าปกติไหมทุกอย่างปกติไหมเราต้องเช็คตลอดเวลา แต่ในเคสนี้คือ เขาไม่ได้เช็คพอกดเข้าไปแล้วปุ๊บในประเด็นปัญหานั่นก็คือในคลิปของเราของเขาเนี่ยนะครับมีการละเมิดนะครับในภาพของเด็กหรือวิดีโอของเด็กกดเข้าไปแล้วเราต้องไปลบพอไปลบแล้วมันถึงจะหายนะครับแล้วก็เครื่องมือก็จะนะครับในการแจ้งเตือนนี่มันก็จะหายแต่เครื่องมือปกติ ฉะนั้นแล้วมันเป็นสัญญาณนะครับแต่นะครับอย่าลืมนะว่าทุกสิ้นเดือน Facebook เขาจะประมวลผลทุกวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ จะประมวลผลว่านะครับเราทำผิดอะไรหรือเราได้เหรียญอะไรประมวลผลทุกอย่างนะครับไม่อย่างนั้นคือถ้าเราไม่ลบเนี่ยนะครับมันจะเป็นผลของช่องเราทำให้ช่องเราโฆษณาอาจจะไม่เข้านะครับอาจจะมีการแจ้งเตือนนะครับฉะนั้นแล้วเราต้องเคลียร์ นะครับในคลิปเราในภาพเราให้สะอาดนะครับโฆษณามันถึงจะเข้าทุกอย่างจะเข้าปกติไม่อย่างนั้น เราจะโดนเครื่องมือโดนจำกัดการสร้างรายได้มันจะเป็นประเด็นแล้วก็มันจะแก้ไขได้ยากที่สุด นะครับแต่ถ้าโดนแบบเนี้ยโดนในช่องของเราแดงทั้งหมดเราต้องรีบแก้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือ สอง วัน